สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็ได้มาพบกันนะพี่น้องทั้งช่องคิมน้ำโชคพารวย channel นะครับผม มื้อนี้นะครับผมทั้งช่องก็สิพาพี่น้องมาตามตัวเลขของปู่นะครับ ปู่40นะครับ ว่าปู่จะได้เลขเด็ดตัวใดแน่นะครับ ผมเนาะ ตามคิมน้ำโชคมาเลยนะครับเดี๋ยวจะพามาถามนะครับเนาะอยู่ที่วัดปู่นะครับ ผมนมัสการครับปู่ ปู่ครับ งวดนี้มีตัวเลขดีๆบ่เนาะปู่
ยังบ่ทันกำลังสิเบิ่งอยู่นี่แหละ
ครับผม นี่ครับผมก็สิมาพาพี่น้องมาตามตัวเลขปู่นะครับ เงาปู่ให้ถือตั้งแต่46บ่ปู่
46
46ไล่มาเลยเท่าถึง
ไล่มาอยู่เลย
นะครับผม ปู่มันก็ให้แม่นอยู่นะครับ พี่น้องนะครับ ปู่40นะครับ ปู่ว่าถือมานี่ตั้งแต่เลขออก46ไล่มาเบิ่งพี่น้องว่ามันจะงวดนะครับเนาะ นะครับคิมนำโชคพารวยกับสิพาพี่น้องมาตามตัวเลขนะครับผมเนาะกับปู่ มาชมกับปู่ใส่ตัวใดงวดนี้ครับ ก่อนเมื่อกี้เองถือจักใบปู่
5 ใบ
โอ้5 ใบนะครับผมเลขท้าย2ตัวบ่ปู่
เลขท้าย2ตัว
โอ้ที่ปู่สังขะเอาหยัง
เก้า เก้าเก้าเจ็ด
โอ้นะครับผม
ส่วนว่าหางก็ถือ15
15เต็มๆเลยโอ
15ก็ถือ้
15ก็ถือ
แล้วก็ 9119มันก็ถือ
อ๋อ
เบิดมาเรื่อยๆเลย
ถือมาเรื่อยนะครับ ปูนะครับแต่ละปูเนาะเดี๋ยวจะมาเบิ่งตัวเลขปูชุดนี้นะครับ ปู40นะครับ อยู่ที่สังขะนะครับผม นะครับซึ่งงวดก่อนนะครับ ปูสังขะเพิ่งก็ได้ไล่มาบอกอยู่นะครับว่า97ประมาณนี้แหละครับเนาะคือจังนั้นนี่แหละ นะครับ เดี๋ยวเจ็ดต่อถึงไปตามต่อปูสังขะไห้นะครับเนาะ นี่นะครับตัวเลขนะครับ ผมเนาะปูบนไหเบิ่งไว้ก่อนนะครับ ผมพี่น้อง นี่นะครับ ปู40ไหมานะครับ ผมในงวดนี้เนาะ79ปู79กับหยังก็
สี่
41บ่ปู แล้วก็
อันนี้เลขเก้า
อ๋อ
294
โอ
สามตั้ว
สามตัวนี่294บ่ปูตัวนี้โอ้
หางเดียว
เลขหางเดียวปูให้มา294นะครับ ผมพี่น้องปูให้มาเป็นแนวทางนะครับ เนาะ
พวกนี้แต่ว่าเขียนเนี่ยมันเป็นเลขล่างหมดเลย
โอ
สองตั้วเลขล่าง
ตัวนี้ปูให้เลขลางเนาะสองตัวเนาะไอ้79กับ41คือว่าเป็นเลขลาง
เป็นเลขล่าง
ไปกลับเนาะปูเนาะ โอ้เลขหางเดียวปูให้มาเลยเด้อนะครับ ผมพี่น้องเนาะ FC พี่น้องนะครับ ผมคิมนำโชคพารวยก็มาตามตัวเลขของปู40ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในงวดวันที่16กุมภาพันธ์นะครับ ก็นำมาเป็นแนวทางนะครับ ผมพี่น้องสำหรับตัวเลขปู40ซึ่งปูก็ให้ถูกหลายงวดนะครับ ผมพี่น้องงวดเมื่อกี้ก็ให้ ให้หยังก็ปู
เก้า
เก้า
เจ็ด
97สามตัวไหมเลขหางเดียวนะ97หยัง
97มันอายุหันหมอเขาหามาแต่ว่ามันบ่มั่นใจกะเขาให้307ก็เรียกว่าบ่มัก พัดออกกันนะ
อ๋อ ครับผม
ออก ก็เรียกว่าบอกผู้ใดหรอก
โอ้
วันนี้ว่าให้คนเท่านี้ว่าให้679
679
แต่ว่าบัดนี้บ่คนนี่ก็บ่ได้กลับนี่ก็บ่กลับซื้อไปตรงๆไปเลยโอ้ย้ก็เรียกว่าได้
อ่า โอ ย
ก็เรียกมาได้นั่นลอตเตอรี่ใต้ดินเรียกบ่ถือจักบอกเลย
ครับผม อ๋อนะครับผม
เสียดายจังว่า เมื่อหนาวมาอาจารย์ว่า
ครับผม
วันนี้เดี๋ยว ในวันที่15เนี่ยจังที่รู้ คนกองไหม
ครับผม
เพราะว่าต้องใส่สมาธิ ขึ้น
แมนครับปูปกติใส่สมาธินะครับตัวนี้เพิ่นให้มาก่อนนะครับผมพี่น้องให้มาเป็นแนวทางก่อนเด้อนะครับเนาะ เดี๋ยวปูเพิ่นก็สิ
นี่ยังก็เดี๋ยวยังก็โทรมาเดี๋ยวก็สิบอก
ครับผมพี่น้องเราสิโทรมาหาปูเดี๋ยวก็สิเด็ก เดี๋ยวคลิปน้ำโชคสิโทรมาหาปูอีกก่อนมันไก่สิออกเดี๋ยวปูสินั่งสมาธินะครับเนาะสีนิมิตนะครับผมพี่น้องตัวนี้ปูให้เป็นแนวทางก่อนนะครับผมสำหรับพี่น้องที่สนใจที่ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไปเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมพี่น้อง ตัวเลขก็มีสิทธิ์หลุดนะครับผมก็มีสิทธิ์เข่านะครับผมเนาะปูก็เน้นย้ำนะครับเนาะพี่น้องเนาะ
กูก็ซื้อคือกันเนาะบ่แม่นว่าบ่ได้
ครับผม ถ้าแม่น มักกะตามเนาะปูเนาะบ่มักกะพานแม่นบ่ปู
เท่านั้นก็ เท่านั้นก็
นั่นนะครับผมถ้ามักกะตามเด้อปูเพิ่นบอกนะครับบ่มักกะพานนะครับสำหรับตัวเลขปู่40นะครับผม นะครับ ก็จดไว้เด้อพี่น้องเด้อเลขหางเดียวนะครับเนาะปูเพิ่นก็ให้เขามาแล้วหลายงวดนะครับพี่น้อง นะครับผมแอดมินคลิป channel ก็ตามให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมตามมาถึงวัดนะครับผมของปูนะครับเนาะ ตามมาถึงวัดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ ก็ถามให้พี่ให้น้องแล้วนะครับ พี่น้องที่เขามาชมแล้วนะครับผมเนาะก็อย่าลืมนะครับผมก่อนจะออกไปนะครับผม ก็ฝากนะครับพี่น้องฝากกดติดตามนะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเนาะเพื่อพี่น้องสิบ่ได้พลาดนะครับเลขเด็ดดีๆนะครับ ทั้ง คลิปนำโชคจะมานำเสนอนะครับผมพี่น้อง ที่วัดปู่40นะครับสังขะนะครับ นี่ครับ เป็นแนวทางเด้อนะครับเลขหางเดียวปูมา294นะครับแล้วก็41นะครับปูก็มั่นใจว่า79ยังจะอยู่นะครับเนาะพี่น้องเนาะถ้ามันออก97หรือว่า79ดีบ่ดีมันก็อาจจะมีนะครับผมพี่น้องเนาะปูเรามั่นใจถ้าปูจะให้อีกแม่นบ่ปู อ๋อ นะครับ
เดี๋ยวโทษแต่ว่าตัวนี้นำหนักโหลด
ครับผม
แต่ว่า15นี่แต่ว่า15นี่ก็มี แต่ว่า
15นี่ก็มีสิทธิ์14นี่มันเต็งกับตรงกับเลขวาเลนไทน์บ่ปู
ก็บ่รู้แล้วมัน
เนาะมันก็มีสิทธิ์รุ่นใด เลขมันมักออกสั่นเนาะปูเนาะ
แต่ว่า เลขมันแต่ว่ามันมีเลขนึงแต่ว่าขาดอยู่แต้มหนึงแต่ว่าลดไปซื้อๆเด้ แต่ว่ามั่นใจแต่ว่ายังเสียดาย15อยู่เด้
ครับผม ครับผม ปูยังเสียดายสิบหายเด้อพี่น้องแต่ว่าปูนบ่ให้หลายหลายคู่เนาะเพิ่นให้ซ้ำนี่แต่ว่าปูก็
เลข 15 นี่ คันให้หลายมันสิเปลืองหลายนะ
แม่นปูเพิ่นก็มั่นใจ15อยู่เดี๋ยว
เพราะว่าคันมากก็เพิ่มใส่ก็ได้ 15นี่
แม่น 15นะครับ
14 15แค่นั้นล่ะ
โอ้นะครับผมพี่น้อง อ่ะ79นะครับบ่แม่น19 79ก็14กับ15ก็ได้ปูเพิ่นให้เพิ่มใส่ล่างเนาะปู ลงล่างมันเนาะ
ลงล่าง
ครับผม แต่เลขหางเดียวกันนี่แหละ294ไปกลับนะครับพี่น้อง ครับเบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับ
บางเจ้า เขาให้เป็น
แมน
7-8หางคน
นะครับผม ปูไห้บ่หลายโตก็นารุ่นอยู่นะครับ
มัน นี่เขาไปกลับมันก็กลับมันก็เปลืองเขาไปอีก
แมนปู
เปลือง
เดี๋ยวถ้ารุ่นต่อวันไก่ไก่วันเนาะปูเนาะเดี๋ยวปูสินั่งนิมิตนะครับ นิมิตฝันดี นิมิตฝันนิมิตมาให้อีกนะครับวันไก่มือเดี๋ยวแอดมินจะโทรมาหาปูนะครับ ผม ปูเพิ่นก็จะให้เบอร์ไว้นะครับ สำหรับปูกะ ถูกมาหลายงวดนะครับ ผมพี่น้องปู40นะครับบ่พลาด เมื่อกี้ก็ลอตเตอรี่5ใบนะครับ ผมพี่น้อง ถูกของปูเขาของปูนะครับ ผม นะครับ นี่ครับเดี๋ยว
นี่เบอร์โทร
แอดมิน
ไป
นะครับเบอร์โทรปูนะครับ ผมพี่น้องเนาะนี่ครับเบอร์โทรปู สนใจพัชโทรนะครับ ผมพี่น้อง โทรมาติดต่อโทรมาหาปูนะครับ ผม
เบอร์แถวกลางนี่
โอเคครับปู นี่ครับเบอร์โทรนะครับ พี่น้อง เดี๋ยว สำหรับวันนี้นะครับ ผมเนาะแอดมินกับสิเดขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ ผมเบิ่งตัวเลขของปูนะครับ ปู40นะครับให้มาแล้วนะครับ เนาะไว้เป็นแนวทางนะครับ ผมพี่น้องในงวดวันที่16กุมภาพันธ์นะครับผม2564นะครับ ผมเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะพี่น้องเนาะ ตัวเลขก็มีซีรุดคือซีเข่าก็ปูวานะครับ ผมแต่ว่าปูกับมั่นใจนะครับ ผม ช่วงนี้นะครับหลวงปู่กำลังมานะครับ ผมพี่น้องหลวงปู่กำลังมานะครับ เข่ามาแล้วตั้งแต่ งวด46เนาะปู
อืม
กระไลเบิ่งเด้อพี่น้องจะงวด46นะครับกระไลเบิ่งจะงวดนะครับ ผม กะงวดนี้กะ ให้มาหางเดียวหนึ่งคู่แล้วก็ เลขล่างให้มา79กับ41กับ15นะครับ ผมพี่น้องเนาะปูให้กันไว้เด้อ15มั่นใจแน่ๆปูว่ามั่นใจครับผมงวดนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอนมัสการลาปูนะครับเนาะ ครับผม อาสบานครับผมขอลาปูไปแล้วครับ ผมไว้เจอกันใหม่อีพีหน้าพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามไว้นะครับ ผมเนาะเพื่อพี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆนะครับ ผมจากทั้งช่องนะครับ ผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งนะครับ ผม